สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกพี่น้อง ในคลิปนี้มาดูอาจารย์เทิงล้มต้นไม้ข้างสระนะครับจะทำยังไง ต้นไม้มันเอียงไป สระครับ อยู่ฝั่งนี้ ดูท่านผู้ชมเยอะๆเลย นี่ เสียวุ้นครับ หนุ่มธนภูมิสายร็อก ต้นไม้มันก็จะเอียงลงมาฝั่งสระครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า จานเทิงจะทำแบบไหน ลุ้นครับลุ้น อันตรายครับอันตราย เอา ทำไงอาจารย์เทิงทำไง เรียบร้อยครับแม่ ฝีมือครับพี่น้อง สุดจัดเลยครับ
เขาเห็นโทรศัพท์เขาเห็น
ฮะ
ตายจังสี่มูเขาเบิ่งในโทรศัพท์เขาบ่เห็น
ข่อยลง YouTube
นั่น มูเขาเห็นปฏิบัติว่า
มันคือการมันอย่างนะ
ฮะ
เพิ่น เขาสั่งความบันเทิงซื้อพ่อใหญ่บ่ได้มีหยังเนาะ เขาบ่ได้เช็คอินบ่คือลงเฟซไหน ถ้าลงเฟซเช็คอินจังซี่หมู่ตำรวจป่าไม้มันสิเห็นนะแต่นี่เขาถ่ายแบบความสนุกบันเทิงนะ บ่เป็นหยัง
กันว่าออกมันหนึ่งไปแห้งมัน
แมนเดี๋ยวมันลงไปมันสิยากเนาะ
นี่มันก็ ลุกละ ต้องไปนี่ก็โอ้ยมันปัญญาไปแล้ว
ครับ เอาคันว่าหลอกสิหลอกมาได้พะเยทางในนี่นะ ทางล่างติดหน้าพุ่นนะ
เดี๋ยวเบิ่งน้ำก่อน
อ๋อ ฝีมือครับจานเทิงนี่
เอาตะโคบขันก้นไว้
หา
เอาตะโคบขันก้นไว้
อ๋อ
ไว้ลูกให้หลานเห็นหน่วยมันแน่
มันหน่วยหรอบ่พี่
มัน
หน่วยยัง
งำนี่
อ๋อตัวนี้มันงำ
ถ้ามันมีหน่วยก็อยู่มันส่วนมากมันอยู่แต่มันนี่มันสิหน่วย
ครับ
มาให้เฮ็ดไป
ฮะ
ให้เขาเฮ็ดไปมาให้แล้วนี่
<laughs>
จักเดือนสองเดือนอย่าเล็กน้อย
อ๋อ สามันเลิกเนาะ มันจะว่าแต่เล็กน้อยคนเฒ่าลงก็ขึ้นบ่ได้
หมอที่เอา ไม่ได้จิก เอาลงไปขาดหอมคนอะไรที่มันไปขาด
อ๋อมีจังซั่นได้อยู่ครับ
กันไว้นะ
ครับครับ
เพื่อจะได้จะมันได้หาบอล
ดูอาจารย์เทิงฝั่งนี้ครับ ฝีมือครับอาจารย์เทิงนี่ อย่านะ หักกิ่งเรียบร้อยครับ ก่อนเราจะย้ายบ่อต้องทำให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวเจ้าของที่ไม่พอใจ หักกิ่งครับเพื่อจะได้ตัดง่ายๆ ทีมงานธนพลเจริญทรัพย์ ทีมงานน้องใหม่นะไฟแรงไอพี่น้องทีมงานน้องใหม่ ไฟแรงมากครับหน้าฝนก็ไม่หยุดครับ นี่ครับ สุดจัดมากครับผม ไปละเรียบร้อย น่าจะเหลือยกฝาท้ายนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันตรายพี่น้อง <laughs> โอ้ เอ๊ะตีโคลนใส่ผมอีกตกใจหมดเลย โอ้ อาจารย์เทิงนี่ร้ายกาจจริงครับ โอ้อย่าไปใกล้เด็ดขาดอันตรายนะ ทำไง ยกท้ายครับ มันต้องเกาะโซ่ใช่ป่ะ เนี่ยดูก่อน เกาะโซ่ให้อาจารย์เทิงก่อน เกาะโซ่มันต้องเกาะโซ่ ย้ายบ่อได้ เรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผม